มาแล้วครับท่านผู้ชมเจาะสนามนกออนทีวีนะครับแม่ช่วงนี้นะครับไปไหน <laughs> มีแต่แฟนๆรายการแฟนๆนิตยสารเจาะสนามนกนะครับโอ้ให้การต้อนรับทักทายกันเป็นอย่างดีนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับท่านผู้ชมไปนั่งรับประทานข้าวต้มโจ๊กนะครับที่ภาคอีสานนะครับยังมีคนรู้จักเลยนะอ้าวพี่วรวิทย์นะครับโอ้โหนี่นกแบบนี้เลี้ยงแบบไหนยังไงอะไรมา เสวนากันเป็นการใหญ่ในวงข้าวต้มตอนเช้านะครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมเป็นตอนต่อนะครับตอนที่2จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของนกบินหลาดงนะครับนี่กับบังคนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นใครนะครับต้องติดตามนะครับว่าวิธีการเลี้ยงนะครับ เขาเลี้ยงยังไงนะครับก็ทำแบบไหนบ้างนะครับนกบินหลาดงมันตายง่ายจริงไหมนะครับโอ้โหใช่ไหมมันตายง่ายของมันเองหรือว่ามันตายง่ายเพราะวิธีการเลี้ยงของเราหรือว่ามันไม่ตายครับท่านผู้ชมถ้าเราเลี้ยงเป็นนะครับนี่นะครับ บางแกก็ให้สาระความรู้ในสัปดาห์ที่แล้วนี้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นตอนต่อตอนจบนะครับ ของการเลี้ยงนกบินหลาดงเลยนะให้ประสบความสำเร็จนะครับนี่อย่างบางคนนี้ครับท่านผู้ชมอ้าว มัวเสียเวลาอยู่ใหญ่ไปลุยเรื่องนกบินหลาดงตอนที่2กันต่อในสัปดาห์นี้ครับผม
ครั้งที่แล้วถ่ายออกมาตัวค่อนข้างสวยมากตัวใหญ่มากแต่ครั้งนี้ถ่ายออกมาดูนกสมส่วนเข้ารูปดูขนรัดมากขึ้น ดูความพร้อมน้ำขนดูเขา เล่นดีขึ้น ครับแต่ครั้งนี้ เสียอย่างหนึ่งครับพอถ่ายมาไม่เล่นกรงเดิม
กรงที่มันอยู่ตอนถ่ายขน
กรงที่ อยู่ตอนขนที่แล้ว ที่ว่าเอาออกไปแข่งแล้วร้องดีนะฮะพอกลับมาขนนี้ไม่เล่น
ครับครับ ไม่ได้กรงนั้นเลย
กรงนั้นเลยไม่ร้อง
เออมัน
ทั้งที่ก่อนหน้าที่ผัดขนเนี่ยเอาไปติดที่7ก็กรงใบนี้
อืมอืม
กลับกลายว่ากลับมาครั้งนี้ไม่เล่นก็เลยต้องย้อนกลับไปดู
อืมแล้วเราทำยังไง
เริ่มจุดเริ่มต้นของเขา
จากนู่นเลย
ว่า บาเจาะเลย
ที่บาเจาะเลยว่ามันเลี้ยงกรงแบบไหนยังไง
ครับ ใช่ครับก็ย้อนกลับไปดูว่าคือตั้งแต่ที่เราเอามาเลี้ยงระยะเวลาที่เรามาเข้ามาเลี้ยงก็สั้นแต่ว่าเราก็บีบตามแบบที่เราชอบ
อืม อืม อืม
ไม่ได้คำนึงถึงตัวนกว่านกชอบ
ครับ
อย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็เลยมาศึกษาจากจุดเริ่มต้น
อืมอืม
ถามจากเพื่อนด้วยที่อยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็ดูจากในคลิปด้วยวิดีโอด้วยคือทางนู้นเขาใส่เป็นกรงจีน
อืม อืม
แต่ด้วยว่าส่วนหนึ่งผมลำบากผมใช้รถเก๋งเป็นยานพาหนะนะ
อืม
ก็เลยใช้เป็นกรงสกระป๋องแทน
อืมอืม
ก็เปลี่ยนใส่กรงกระป๋องปุ๊บมีความรู้สึกว่านกตัวนี้ชอบกรงกว้างๆตอนแรกใส่ก็คือใส่เป็นคอนเดี่ยว
อืม อืม
ปกติ
คอนเดียวยาวปกติเลยไม่ได้มีแยกเป็นกิ่งเป็นอะไรไม่มีเลยอืม
คอนเดี่ยวยาวปกติ ไม่ มีคือพอใส่ไปปุ๊บนกตัวนี้เล่นดี
อืมอืมอืม
กระโดดพลิ้วไหวแต่เสียอย่างตรงที่ว่า เขาชอบวิ่งชนกรงชิ่งกรง
อืม
สเต็ปเขาดุ
อืมอืม
วิ่งชิ่งกรง
อืมอืม
ก็เลยมองว่านกตัวนี้เหมือนว่าไม่ชอบอยู่สุข
อืม
ชอบมีแบบเคลื่อนไหวบ้าง
ครับ
มีระดับบ้างก็เลยใส่คอหลังเป็นตัวทีเข้าไปให้อีกอันหนึ่ง
อืม อืมก็คือเป็นสามแยกเลยทีนี้อืม
สามแยกเลยพอใส่สามแยกปุ๊บนก
สเต็ปดีขึ้น
สเต็ปดีขึ้นลักษณะ
อืม
ทีนี้การร้องดีดหางเล่นหางเริ่มมีมากขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนสอนซื้อมาเป็นนกที่ค่อนข้างครบเครื่องแต่เสียอย่างหนึ่ง
อืม
คือพอเดินเพลงแล้วลีลาจะหายเพราะว่าร้องเพลงยาวจัดไปหน่อย
คือมันจะตั้งใจร้อง
ครับผม
จนมันก็ห่วงลืมเรื่องลีลาไปมันไม่ห่วงตรงนั้นมันก็มาห่วงสำนวนเพลงร้องมัน
ใช่ ใช่ครับผมก็เลย
แต่นกพวกนี้แต่ว่าถ้าหยุดร้องปุ๊บเดี๋ยวลีลามันก็มาแต่พอตอนลีลามา
ใช่ครับผม
<laughs> มันก็มาร้องก็ไม่ยาวไม่ดีอืมอืม
ใช่ใช่ คืออย่างดูดีเนี่ยเรื่องลีลาเป็นรอง
อืม
ผมมองว่าดูดีเด่นเรื่องของ
การร้องสำนวนน้ำเสียง
การร้องสำนวนน้ำเสียง
อืมอืม
คือผมมองงี้ตัวผมเองจะซื้อนกบินหลาเนี่ยผมดูจาก สำนวนเพลงเป็นหลักก่อนอันดับแรกเลย
อืม ครับ
สำนวนเพลงคือผมคิดอย่างนี้ว่านกบินหลาอยู่กับเรา
อืม
เราซื้อเข้ามาเลี้ยง
ครับ
เราได้ฟังทุกวัน
อืม
เราซื้อที่เราชอบเพลงที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเรา
อืม อืม
ก่อนปุ๊บเรื่อง ออกแข่งขันอาทิตย์หนึ่งเราจะได้ออกไปแข่งสักครั้งหนึ่ง
อืม
หรือว่า2 อาทิตย์เราจะออกได้แข่งสักครั้งหนึ่ง
อืม
เราซื้อในแบบที่เราชอบก็ฟังอยู่กับบ้านแล้วเพลิน
อืม
เราชอบในลักษณะเพลงลักษณะนี้นะแนวนี้ผมซื้ออย่างนั้นมาไว้ก่อนแล้วเอานกที่ปากเบาไว้ก่อน
อืม อืม
เรื่องลีลาผมไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะอืมอืม
เรื่องลีลาก็คือผมคิดว่านกบินหลาเรื่องลีลาเนี่ยมันมีอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วแต่ว่าความพร้อม
อืม
วันที่เขาจะพีคกับวันไหนที่เขาจะออกมาตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม โอเคอ่ะทีนี้มาถามบังซิดเรื่อง การแข่งขันในวันที่มันได้เป็นนกรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือที่สอง ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในงาน มหิดลคนรักสัตว์
ครับผม
เรายังไงกับมันก้าวเท้าไหนออกไปวันนั้นมันถึงไม่หลุดหนึ่งคน
วันนั้น
เป็นยังไงบ้างลองเล่าบรรยากาศ
วันนั้นตอนเช้าออกไปก็คาดหวังเต็มที่นะครับเพราะว่า
อืม
ในนก ในละแวกที่กรุงเทพนะที่เรารู้จักที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ ไอ้เจ้าดูดีเป็นนกที่ร้องดีตัวหนึ่งที่ใส่ห่วง
อืม อืม
ส่วนใหญ่บางตัวคือเป็นนกที่ไม่ค่อยได้ใส่ห่วงที่ร้องดีกับเรา
อืม อืม
แต่วันนั้นเราคิดว่านกเราสู้ได้ เพียงแต่ว่าจังหวะเราจะได้หรือเปล่าเพราะนั้นเอง
ครับครับ
ก็คือวันไปเหมือนเดิมครับ
อืม
ฮวอ ไม่ได้คิดแล้วว่าจะได้
อืมอืม
เพราะว่าขันแรกก่อนเข้าร้องหน้าดูเลย
อืม ครับอืม
แต่พอกรรมการเข้ายืนเฉยครับมองไม่ดีแล้วครับ
อืมเราใจไม่ดีแล้ว ซวยละกูมึงเล่นกูซะแล้วดูดี
เอาแล้วใช่เพราะว่าก่อนเข้าเนี่ยร้องเป็นชุดใหญ่ๆยาวๆเลยครับ
<laughs> อืมอืม
ซัดเต็มๆพอกรรมการเข้าคนแรกด้วยครับโอ้ย
อืมอืม อืม หัวใจไปอยู่ตาตุ่มแล้วดูดีเล่นพี่แล้ว
ไม่ร้องเลยครับยืนนิ่งมองกรรมการโดด
อืมอืมมองนานไหม
นานครับเกือบจะ
อืม
เรียกว่าค่อนขันได้แล้วก็มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมานิดนึงก่อน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ปุ๊บ แล้วพอก่อนจะจบ
ออกชุด
ออกชุดแต่
อืม
เสียโอกาสครับเพราะว่า
อืมอืม
เดินไปได้แค่ สัก2ประโยค
ปี๊ดนกหวีดดังหมดเวลา
ปีด หมดเวลาครับ
เลยก็คะแนนก็เลยได้ตามนั้น
ก็คะแนนก็ได้แค่นั้น
ตัดแค่นกหวีดไป
ก็คือน้ำเสียงสำนวนก็ได้ไม่เยอะ
อืม อืมอืม
ความขยัน
อืม
ก็ไม่ได้เท่าไหร่อาจจะได้ลีลาเสริมมานิดนึง
อืม อืมอืมอืม
แต่เรื่องของสำนวนน้ำเสียงก็คือได้ไม่ดีขันแรกก็คือไม่คิดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ก็แทบจะไม่เชียร์แล้วครับก็คือนั่งมองนะโอ้พลาดอีกแล้ว
อืมอืม เล่นเล่นกูแล้วไอ้ดูดี
ขันแรกเลย
<laughs> กันแรกเลยงานนี้
หมด แบบหมดอะไรแต่อย่างเลยครับ
อืมอืมอืม
ขันสองก็ ไม่กดดัน
อืมแล้วก็อ๋อร้องก็ร้องไม่ร้องก็เอาเถอะ
ใช่ก็เพียงแต่ว่า เราสังเกตจากขันแรก คือกรรมการยืนตรงหน้าเขา
อ๋อโอเคโอเคมันก็หยุดมอง
มันก็หยุดมอง
เอ๊ะใครวะเนี่ยอืม
ใช่คือจังหวะเขาหยุดพอดีนะหยุดร้องพอดีนะ
ครับครับ
คือปุ๊บพอกรรมการเดินเข้ามาปุ๊บเขาก็หยุดมอง
อืม
แล้วจังหวะขันแรกเราขอให้กรรมการถอยสัก2 ก้าวพอถอย 2 ก้าวปุ๊บมันก็เลยเริ่มร้อง
อืมมันก็เลยร้อง อ๋อพอมาขันที่สองเราจับจุดได้แล้วตรงนี้
เราก็จับจุดได้ก็บอกกรรมการยืนเบี่ยงนิดนึงก็ได้ครับ
อืมอืมอืมพอยืนเบี่ยงปุ๊บ
พอยืนเบี่ยงนิดนึงปุ๊บโอ้โหใส่เต็มๆเลยครับ
มาแล้วนะครับดูดีของเรา
มาเลยครับ
อืมอืม
ทั้งน้ำเสียงทั้งเพลงทั้งลีลามาหมดครับวัน
ทั้งลีลา มาเต็มขันเลย
มาเต็มขันเลยวันนั้น
อืม
หลังจากขันแรกร้องดีทุกขัน ทั้งลีลาปกติลีลาจะไม่ค่อยมา
อืมอืม วันนั้นมา
วันนั้นมาดีด้วยลีลามาสวยเพลงก็เดินสวย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
คือทุกอย่างพร้อมอะไรพร้อม
perfect หมด
แต่ขันแรกไม่พร้อม
อืมนี่ครับท่านผู้ชมการเลี้ยงนกการแข่งนกนะครับไม่ใช่แค่ว่าสังเกตมันอยู่ที่บ้าน
ครับ
นี่สังเกตถึงในสนามเลยนะครับปุ๊บจับปั๊บเลยว่านี่กรรมการเข้าไปใกล้ยืนตรงนะครับพอรู้ว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บขันต่อไปปุ๊บรบกวนบอกกรรมการก็บอกเขาดีๆนะลูกพี่ถอยเยื้องๆสักนิดนึง2
ครับผม
ก้าวอย่าเข้าไปชิดมากปุ๊บนกก็ร้องเลยแต่ว่าคือกรรมการแต่ละคนเนี่ยเขายินดีอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเส้นมันใกล้ไปมั่งเชือกใกล้ไปมั่งอะไรนี้เขาก็ต้องพยายามรักษาระหว่าง
ครับผม ใช่
ระยะระหว่างกับนกกับเจ้าของนก
ครับผม
แต่ถ้าเราขอร้องนะพี่ลูกพี่ถอยสักก้าวหนึ่งเขาก็จะถอยให้ก้าวหนึ่งนะนกก็จะร้องนี่เรียกว่าเป็นการจับจุดสังเกตนะไม่ใช่เฉพาะแค่การเลี้ยงที่บ้านแค่นั้นนะครับ ไปที่ลาวนะก็ต้องมีด้วยนะครับวันนี้
ใช่ครับผม อืม
โอเคแล้ววันนั้นยังไงไปถึงจนขันกรรมการกี่คนวันนั้น
วันนั้นกรรมการ5 คนครับผมจำไม่ผิดนะ
กรรมการ5 คน
ใช่ครับผม
อืมอืม
ก็คือพลาดคนแรกคนเดียว
อืม
ที่ว่าบางสุด
บางสุดออกไม่เต็มเหนียว
แล้วก็ ออกไม่เต็มเหนียวคือพอผลคะแนนออกมาก็คือแพ้ที่1 6 แต้ม
อื แต่ว่าถ้าเราออกเต็มเหนียว
ก็ผมคิดว่ามีโอกาส
ก็มีโอกาส อย่างนี้มันก็แล้วแต่ดวงนะจังหวะดวงเราแต่ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะผู้ชมเพราะว่านกแต่ละตัววันนั้นก็เรียกว่าขอโทษนะโคตรเขี้ยวเพราะว่ามันเป็นถ้วยพระราชทาน
เพราะว่า ใช่ครับคือ ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นบัตรละพันด้วย
ใช่ครับ
ใครก็ต้องมี5ตัวอย่างนี้เป็นผมผมก็ต้องคัดแล้วต้องเอาตัวจี๊ดไปตัว2ตัวตัวอื่นที่ว่ามัน
ครับ
เราไม่ใช่แบบว่าคาดหวังไว้อยู่ในระดับหัวหัวนี่เราก็ไม่เอาไป
ใช่
ก็เหมือนกับว่านกหัวหัวมาชนกันนะครับท่านผู้ชมนะถึงนกจะไม่มากแต่แต่ละตัวนี่โอ้โหผมฟัง
ไม่มาก
สุดๆจริงๆวันนั้นผมก็ไปแข่งด้วยติดที่ไม่ดีติดท้ายที่17
ครับผม
<laughs> แล้วก็วันนั้นเสร็จปุ๊บกลับมา มันเป็นยังไงพอเอากลับมาจากการแข่งวันนั้น
พอกลับมาจากการแข่งวันนั้นก็คือ ผลงานลักษณะกลับมาเราด้วยเราเลี้ยงนกตัวเราเอง
อืม
เรารู้ว่าเขาเริ่มพร้อมมากขึ้น
อืม
เขาเริ่มอยากร้องมากขึ้นเพราะว่าเขา
อืม
เราเริ่มเปลี่ยนกรงนะฮะตั้งแต่ตอนงานถ้วย
ครับ
องคมนตรีที่
อืม
วัดไร่ขิง
ครับ
คือเราเปลี่ยนกรงวันนั้นแล้วเรารู้เลยว่าเขาร้องดีขึ้นเยอะ
อืม
มันก็เป็นผลพลอยได้ต่อเนื่องมา
แสดงว่ามีผล
มีผล
กรงนกกับนกบินหลามีผลที่ทำให้นกร้องดีไม่ดีพูดอย่างนั้นเลยได้ไหม
ได้ครับเต็มปากเลยครับทั้งเรื่องของสีซี่กรง
ได้เลยนะอืมอืม สีซี่กรงด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับผมสีซี่กรง
สีซี่กรงตัวกรงตัวคอน
ตัวกรง ครับผม
ความอ้วนความสูงมีผลกับการเป็นอยู่ของมันหมดเลย
ใช่ มีผลหมดเลยครับคือเราต้องสังเกตนกเราเองว่านกบางตัวไม่ชอบเคลื่อนไหว
อืม อืม
ถ้าไปอยู่กรงว่างๆใหญ่ๆมากบางทีแอเรียมันเยอะไปมันเหวอ
มันเหวิง เออเป็นไปได้นะครับอืมอืมอืม
แต่บางตัวไม่ชอบแคบๆ
อืมชอบโล
เพราะ ชอบ่โล่งๆชอ
งๆเหวอเหวอ
บมีแอเรียเยอะๆกระโดดไปมาชอบอิสระ
อืม อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาอย่างนั้น
อืมอืม
แล้วเขาจะร้องดีขึ้น
อืม
เราจะสังเกตเองได้เอง
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เลี้ยงเป็นมือใหม่นะครับแล้วก็เรียกว่า สังเกตไม่เป็นเอาพูดง่ายๆเลยอุ้ยกูจะดูยังไงวะเนี่ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยท่านผู้ชมก็เตรียมกรงไว้สัก3แบบ
ครับผม
<laughs> คอนเดียวกรงนู่นนี่อะไรลองเปลี่ยนดู ถ้าเจอกรงไหนที่มันเล่นดีนั่นแหละใช่เลยง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะทำให้ช่างทำกรงมีรายได้ขึ้นอีกเยอะเพราะว่าต้องซื้อที3ลูกแล้วมาลองนะหรือยืมของเพื่อนก็ได้นะเพื่อนที่มีอยู่ไม่ได้ใช้มาลองเปลี่ยนดูแต่ว่าสำหรับท่านที่พอจะสังเกตนกเป็นแล้วนะครับก็เราก็ดูว่ามันชอบไหมปกตินกถ้าไม่ชอบกรงมันจะเป็นไงบ้าง
ถ้านกไม่ชอบกรงคือใส่เอาง่ายๆเลยนะครับใส่แล้วจะยืนเฉยเลยครับหนึ่งอันดับแรกเลย
ยืนอย่างนี้เลย
ใช่อันดับที่สองคือเกาะซี่กรง ไม่กระโดดไปไหนเลย
<laughs> เกาะมันอยู่ข้างกรงอย่างนั้น
ถ้าเกาะอยู่นั่นแหละไม่ลงไม่ไปไหนเลยอยู่งั้นนะฮะให้ผมเห็นสองอย่างนะฮะ
ครับ อืม อืม
นอกนั้นก็ไอ้เรื่องดิ้นคงจะมีน้อยครับที่ผมเห็นส่วนใหญ่คือยืนเฉยนิ่ง
อืม อืม
ไม่มีอาการอะไรเลยกับเกาะซี่กรงนี่เจอบ่อยนะ
อืม อืมอืมอืม
พอใส่แล้วไม่ชอบรู้เลยว่าไม่ชอบต้องเปลี่ยนออกฮะ
นั่นรู้เลยว่าไม่ชอบ ทั้งสีนะครับท่านผู้ชมทั้งซี่โกงบางครั้งดอกด้วยนะ
ครับผม
ดอกก็เกี่ยวนะบางนกบางตัวไม่ชอบดอกไม่ชอบลูกกึง
ดอก ครับ
เราก็ต้องดูว่ามันชอบแบบไหนนะครับรีบสังเกตนะครับรีบจับจุดนกให้ได้นะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ
ครับผม
กองบรรณาธิการนิตยสารเจาะสนามนก ขอเสนอรูปแบบการอ่านแบบใหม่ บนโทรศัพท์มือถือของท่านโดยเรานำเอานิตยสารเจาะสนามนกมาให้ท่านดาวน์โหลดอ่านได้บนสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆ ในระบบ4สีทั้งเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Bookstore หรือ B2S Bookstore แล้วแต่ค่ายมือถือของท่าน สามารถอ่านได้ใน iPad iPhone Samsung และสมาร์ทโฟนทุกชนิด อ่านสนุก อ่านมัน มีสีสัน ได้ความรู้สาระเพียบ อ่านเจาะสนามนกแบบ4สีทั้งเล่ม บนสมาร์ทโฟนของท่าน เริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เป็นต้นไป นิตยสารเจาะสนามนก นิตยสารของคนรักนกแข่งขัน ทั้งนกกรงหัวจุก นกเขาชวา และนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาด วางแผงทุกกลางเดือน เจาะทุกสนาม เจาะทุกช่างกรง เจาะทุกบ้านเซียน เจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน อาหารนกกรงหัวจุกบานาน่ามีส่วนผสมของหลากหลายสิ่งจำเป็นสำหรับนก ผู้ที่ใช้บานาน่าเป็นประจำประสบความสำเร็จในสนามแล้วมากมาย นกแข็งแรง ขนสวย ขยันร้อง น้ำเสียงดี สมบูรณ์มากขึ้นและพร้อมแข่งขัน ใหม่ อาหารนกบินหลาบานาน่า สุดยอดอาหารเม็ดสำหรับนกบินหลาอีกตัวที่บานาน่าขอแนะนำ บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร มีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ยาสตรีผสมว่านชักมดลูกนี่ดีจริงๆเลยนะคะ ตอนแรกน้องเฟิร์นเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากๆเลย แต่ตั้งแต่ได้มารู้จักกับยานี้นะทำให้หายปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ทำให้ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วย ผิวพรรณก็เต่งตึงเพื่อนๆทักว่าทำไมผิวพรรณเปล่งปลั่งขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณยาสตรีผสมว่านชักมดลูกจริงๆนะคะ
คุณผู้หญิงที่มีอาการปวดท้อง ก่อนและหลังการมีประจำเดือน อาการตกขาวจะไม่เป็นปัญหาอีก ต่อไป คืนความสาว ฟิต กระชับ ระงับกลิ่น โทร 091 092 5552 ยาสตรีผสมว่านชักมดลูก จากสมุนไพรธรรมชาติ 100%ผิวพรรณสดใส เนียน จนใครๆก็อิจฉา เห็นผลจริง เห็นผลไว ต้องลอง ยาสตรีผสมว่านชักมดลูก 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,200 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ซื้อ 3 ขวดแถมฟรี 1 ขวด ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ภายใต้เครื่องหมายการค้าไฟเตอร์ มี 3 สูตรสุดยอด สูตรนกแข่งขันไฟเตอร์ซองสีทอง สูตรสุดยอดเพิ่มพลังนกแข่งขันคูณ 2 ไฟเตอร์เอเนอร์จีซองสีแดงและ สูตรไฟเตอร์ Shama สำหรับนกบินหลาดงในซองสีเขียว 3 สูตรสุดยอดสำหรับนกกรงหัวจุกและนกบินหลาดง ภายใต้กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารไฟเตอร์ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป อาหารนกกรงหัวจุกตูฮาน มีส่วนผสมของไข่มดแดง ตั๊กแตน แกงส้มใต้ หนอนไผ่ วิตามินที่จำเป็นสำหรับนก เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเสริมสร้างความสมบูรณ์ของน้ำขน ทำให้นกร้องและเล่นจัดในที่สุด มีทั้งสูตรแข่งขันแบบขวด และสูตรสำหรับนกถ่ายขนแบบซอง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อเต่าโคราช 081 878 1795 081 878 1795 อ่ะต่อมาเดี๋ยวถามบังซิดหน่อย
ครับผม
ที่คนเขาพูดกันนกบินหลาตายง่าย ใจน้อย จริงไหมเราเลี้ยงมาตายไหมใจน้อยไหม
อืผมว่า เลี้ยงไม่ค่อยตายนะผมว่ายากกว่า
อืม อืม
ถ้าเราได้นกจากที่เขาหัดเลี้ยงมาแล้วนะฮะ
อืม
ผมว่าตรงนั้นเลี้ยงเราเอามาโอกาสตายแทบไม่มีจะศูนย์
แทบไม่มีเหมือนกับว่าคือมันก็เลี้ยงคุ้นเคยความเป็นอยู่อยู่แล้ว
ครับผม
ก็เรียกว่าถ้าเป็นนกใหม่มานี่โอกาสตายสูงมากนะครับ10 ตัวเผลอๆไม่รอดเลย
สูง ใช่ครับผมถ้าเป็นนกใหม่สูงมากครับอ่า
นะครับ เรียกว่า10ตัวมานี่นะครับเพราะว่าบางคนเลี้ยงไม่เป็นอาหารสดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะนกพวกนี้เนี่ยจับจากป่ามาเนี่ยมันไม่กินอาหารนะ
ครับ ครับผม
ไม่เหมือนนกหัวจุกนะครับนกหัวจุกออกมาปุ๊บใส่กรงกล้วยเสียบมีน้ำ
ใช่
อยู่ได้แต่นกบิลาไม่ใช่นะครับ
ครับ
เอาจากป่ามาใส่กรง3 วันหงายท้อง
ครับผม
กลายเป็นกรงผีสิงไม่เอานกตัวไหนมาใส่ก็ตายจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างบางที่บอกเนี่ยก็คือว่าหานกที่เขาเลี้ยงไว้อยู่แล้วหรือไม่ก็ไปหาตามฟาร์มอะไรลูกเพาะอะไรพวกนั้นไป
ครับผม ครับผม ใช่ครับลูกเพาะตามฟาร์ม
ซื้อถูกกฎหมายต่างหากมีกำไรขามีใบเพาะพันธุ์ให้อะไรให้นะครับเราก็ไม่ต้องมานั่งเสียวหลัง
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ป่าไม้ยังมาเคาะประตูบ้านวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็เล่น เรียกว่าเล่นนกที่เป็นนกลูกเพาะนะครับนกก็เชื่องด้วยเชื่องง่ายด้วย
เชื่องไหมครับ
ร้องง่ายด้วยนะครับที่มาจากฟาร์มต่างๆราคาก็ไม่สูงนะครับ
หัดเพลงได้ดีด้วยครับ
2,000 3,000 นะครับไม่ต้องมาเสียวหลังป่าไม้จะเข้าบ้านวันไหนเอกสารแล้วก็ครบแล้วก็เป็นนกที่ถูกต้องตามกฎหมายเกิดจากการเพาะพันธุ์จริงๆนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ไปรบกวนจากป่าอะไรมาทีนี้ เรียนถามบังหน่อยว่าอยากให้บังซิดนะครับแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านถึงการเลี้ยงนกบินหลาหน่อย
ครับ
จะต้องเลี้ยงยังไงง่ายๆเอาเบื้องต้นพื้นๆสุดท้าย
เบื้องต้นแรกๆเลยครับ
อืม
เรา อย่าพยายามฝืนเขาครับ
อืม
อันดับแรกผมสำหรับตัวผมเองคือถ้าเขามาเขาชอบกินแบบไหน
อืม
เราก็พยายามให้เขากินอย่างนั้นไปก่อน
อ
อย่าไปืฝืนเขาแล้วค่อยๆหัดเขาไปทีละนิด
มอืมอืม ครับ
แล้วก็เรื่องอาหารสดก็คือผมว่าให้นกเป็นตัวกระตุ้นนกเฉยๆพอ
อืม
อย่าให้เป็นทุกวันหรืออะไรเงี้ย
อืม
คือให้ทุกวันมันก็เป็นการกระตุ้นทุกวัน
อืม
มันก็ไม่ได้ผลอะไร
อืมอืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติของนกที่ต้องกิน
อืมอืม
เอาไว้วันใกล้ๆแข่งหรือไว้วันที่เราจะพาไปซ้อมหรือยังไงเราค่อยให้เขาอย่างนั้น
อืม อืม อืม
จะดูนกมีอาการสดชื่นขึ้น
ครับ
แล้วก็เรื่องการอาบน้ำนกนะครับอันนี้เป็นเทคนิคตัวผมเองนะฮะ
อืม อ่า
คือนกบิลาของผม อาบน้ำไม่เหมือนกัน
นี่นะท่านผู้ชมต้องฟังเลยนะครับช่วงท้ายตอนนี้
ครับ
ยังไงมั่ง
อย่างเจ้าดูดีเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเป็นนกที่ชอบอาบน้ำมาก
อืม
เช้าเย็นถ้าใส่กระบอกปุ๊บโดดลงปั๊บ
อืม
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมอาบน้ำเขาทุกวันอย่างเงี้ยฮะ
อืม
พอพาไปแข่งตอนเช้าไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมฮะนวเพราะเราไม่มีเวลาพอไปถึงปุ๊บมุดถ้วย
อืม มุดถ้วยอืมครับ
ทำไง ก็ไม่ร้องเพราะขนไม่แห้งใช่ไหมฮะปุ๊บที่เทคนิคผมก็เลยว่าหัดครับ
อืม อืม อืม
อั้นซะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเราอาบ เป็นช่วงเป็นช่วง
อืม
แรกๆก็จากนกเคยชอบอาบทุกวันใช่ไหมฮะ ก็ เป็น2 วันอาบที
อืม
บางกระบอกไว้ให้อาบบ้าง
อืม
ทีนี้ วันก่อนแข่งผมจะอย่างนี้ครับอั้นไว้ สัก2 วัน
ครับ
2 วันปุ๊บแต่น้ำในกระบอกเนี่ยถ้า เราต้องดูด้วยถ้ากระบอกเราแบบมีฝาปิดเนี่ย
อืม
รบกวนเอาฝาปิดออก
อืม
เพราะนกบางตัวชอบลงไปมุด
อืม
และเราไม่เห็นบางทีขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ อืม
มันจะทำให้มันเสียชีวิตได้
อืม ครับครับ
แกะฝาปิดออกซะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยเวลาอยู่บ้านเวลาเราไม่มีเวลาดูนกตลอดเวลาปุ๊บแล้วก็ผมจะอาบตอนเย็น
อืมอืม ครับ ครับ อืม
ก่อนวันไปแข่ง
ครับ
เย็นก็ได้มืดก็ได้สำหรับตัวผมเองนะสำหรับเจ้าดูดีคือให้เขาอาบเพราะเขาเป็นนกที่อาบง่าย
อืม
ปุ๊บพออาบปุ๊บเขาจะมีอาการอั้นจาก 2-3 วันที่ผ่านมาเขาไม่ได้ลงน้ำเขาจะลงเต็มที่เลย
อืม อืม อืม
พอให้เขาลงเต็มที่เลยปุ๊บพอเขาลงเต็มที่ปุ๊บเราก็เทน้ำทิ้งซะพออาบเรียบร้อยแล้วเราปล่อยให้ขนเขาแห้ง
อืม อืม
ปุ๊บพอแห้งจริงๆปุ๊บจะดึกหน่อยก็ไม่เป็นไร เราคลุมผ้าพอเช้ามาปุ๊บ เราก็ไปถึงให้เร็วหน่อยแล้วไปอุ่นแดดหรือเปิดพัดลมให้เข้าไส้ขนไส้อะไร
อืม อืม เผื่อถ้ามันจะเอาหัวจุ่มก็ให้มันจุ่มซะตอนนั้นเลย
นะ
สมมุตินะ
ใช่ครับแต่
อืม
จากการที่ลองอย่างนี้นะฮะไม่จุบแล้วไม่มีเลยเพราะว่าจากการไปแข่ง
ไม่จุ่มแล้ว อืมอืม
2-3 ครั้งหลังสุดคือพอใช้ step นี้แล้วไม่จุ่มแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเขาได้อาบก่อนไปแข่งวันหนึ่งเป็นอะไรที่พร้อมสำหรับเขาแล้วเขาก็จะแต่บางตัวไม่ได้ครับ
อืม อืม บางตัวก็ไม่ได้อีกนะครับอืมอืมอืม
บางตัวไม่ได้ครับ บางตัวพออาบปุ๊บ ไม่ร้อง
อืมวันรุ่งขึ้นไม่ร้องมีผมเจอหลายตัว
ไม่ร้อง ครับผม
ต้องรอ2-3 วันจนขนแห้งให้ดีนู่นแหละมันถึงจะร้องอืมอืม
ครับใช่ บางตัวต้องอาบก่อนหน้าสัก2 วัน
อืม
และปล่อยให้กรงก็แห้ง
ครับ
ขนก็แห้งไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเขาเลยถึงกลับมาร้องดีอ่ะ
ก็แห้งอืม ถึงจะกลับมาร้อง อืมอืม
คือพาไปแข่งไม่ใช่ว่าไม่ร้องครับร้องแต่ร้องไม่ดี
อืม ไม่ดีร้องไม่จัด
ร้องไม่ดีไม่จัดนะ
มันดันมาจัดหลังจากวันนั้นอีก2-3 วันอืมอืม
ใช่ครับผมก็เลยต้องศึกษานกแต่ละตัวไม่เหมือนกันต้องดูว่านกเราชอบแบบไหนแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยน
อืม อืม อืม
รูปแบบไป
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าใจในนกตัวเราเองมากที่สุดไม่มีใครเข้าใจนกเราเองมากกว่าตัวเราเองครับ
อืม นี่ครับท่านผู้ชม ไม่มีใครเข้าใจนกเรามากกว่าตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ ควรเลี้ยงนกด้วยตัวเองนะครับถ้ามีมือน้ำเลี้ยงให้นะครับมือน้ำก็ต้องเป็นมือน้ำที่เข้าใจนก
ครับผม
ไม่ใช่ให้แม่บ้านช่วยเลี้ยงให้ไปทำงาน แม่บ้านก็ไม่ได้สนใจเสียบเสียบมันไปงั้นน้ำให้ไปแล้วบางทีน้ำก็มีขี้อยู่ในน้ำในอะไรนะครับก็ต้อง สังเกตแล้วก็เปลี่ยนให้น้ำมันมีความสะอาดมีอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับนี่บังซิดก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เลี้ยงนกบินหลาได้ประสบความสำเร็จนะครับนี่ถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับแล้วก็รางวัลนะครับถ้วยท่านองคมนตรีนะครับป๋าเปรมนะครับท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับองค์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษอาวุโสนะครับก็เรียกว่าสิ่งเหล่านี้นะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะนกอย่างเดียวนะครับอยู่ที่การสังเกตนะครับการเล่นนะครับนกชอบยังไงกรงชอบแบบไหนดูกันยันซี่กรงสีของกรงนะครับมาถึงการถึงกระทั่งอาบน้ำครับผู้ชมต้องอาบแบบไหนอาบยังไงนะครับสเต็ปเราจะต้องวางยังไงให้ถึงวันแข่งนะครับนั่นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่ ใครก็เลี้ยงดูนกเราสู้ไม่ดีสู้ตัวเราเลี้ยงดูสังเกตด้วยตัวเราเองไม่ได้นะครับวันนี้รายการเจาะสนามนกออนทีวีนะครับกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็กราบขอบพระคุณบังซิดด้วยนะครับที่ สองเทปที่ผ่านมา2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็เรียกว่าให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเรามากมายจริงๆนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราจากกันไปด้วยเสียงของเจ้าดูดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้กราบลาบังซิดไปก่อนนะคนลาวาสไตล์สวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ร้องไม่เป็นสำนวน นี่สวย
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม กับความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดนะครับ นี่โดยตรงเลยนะครับ จากปากสู่ปากเลยนะครับ ลูกตาสู่ลูกตาเลยนะครับวันนี้ เพื่อให้ท่านนะครับ เลี้ยงเป็นนะครับ เลี้ยงเก่งนะครับ เลี้ยงได้อย่างถูกต้องนะครับ มีรู้เทคนิควิธีการเลี้ยงนะครับ นอกจากดูรายการเจาะสนามนกออนทีวีแล้วนะครับ เรื่องรายละเอียดพวกนี้นะครับ อยู่ในนิตยสารเจาะสนามนกนะครับ ซึ่ง วางแผงทุกๆกลางเดือนด้วยนะครับสำหรับรายการเจาะสนามนกออนทีวีนะครับ ก็ออกอากาศนะครับ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ เรารีรันทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านที่พลาดวันเสาร์เทปวันเสาร์ไปออกวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่ไม่ว่างดูวันอาทิตย์มาดูวันเสาร์นะครับ นี่ ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่พลาดแล้วอุ้ยทำยังไงก็ไม่ได้ดูนะครับ ไปแข่งนกที2วันนะครับ search ใน YouTube รายการเจาะสนามนกออนทีวีนะครับปืดขึ้นมาท่านเลือกดูเลยนะครับ ท่านจะดูเทปไหนของใครนะครับ เราดาวน์โหลดไว้ใน YouTube ให้ท่านได้ดูกันด้วยสำหรับท่านที่พลาดนะครับ ท่านที่มีเวลาก็มาชมรายการนี่เลยสดๆเลยนะครับ ผ่านจอแก้วถึงในห้องนอนท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ เจาะสนามนกออนทีวีกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามครับผม สัปดาห์นี้กราบสวัสดีครับ